ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ BrainTalkStudio คุยเรื่องความรู้แบบชิวๆค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงจุดกำเนิดของเกมคอมพิวเตอร์ไปแล้ว วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่ช่วงเวลาสุดคลาสสิกกับยุคอาร์เคดที่เปลี่ยนเกมจากงานวิทยาศาสตร์ ให้กลายเป็นความบันเทิงของผู้คนทั่วโลกค่ะ
ใช่ครับ ใครเคยเล่น Pong Space Invaders หรือ Pac-Man ต้องฟังตอนนี้ให้จบ เพราะเราจะเล่าเรื่องเบื้องหลังความสำเร็จของตู้เกมอาร์เคดที่ทำให้โลกทั้งใบหมุนไปกับวัฒนธรรมเกมครับ เราต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ยุค 70s วงการเกมก็เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยการกำเนิดเกมอาร์เคด โดยเกมแรกที่สร้างกระแสคือ Pong ปี 1972 ของ Atari ซึ่งเป็นเกมตีปิงปองง่ายๆ แต่ขายได้มากกว่า 8,500 เครื่องภายในปีเดียว
เกม Pong นี่แหละค่ะ ที่ทำให้คำว่าเกม กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แล้วหลังจากนั้นก็มีเกมดัง ๆ ตามมาเพียบเลย อย่าง Space Invaders ในปี 1978 เกมยิงเอเลี่ยน ที่ทำให้ญี่ปุ่นถึงกับขาดแคลนเหรียญ100 เยนเลยค่ะ
<laughs> จริงครับ แล้วก็มี Pac-Man ในปี 1980 ซึ่งออกแบบมาเพื่อดึงดูดผู้หญิง ตัวละครวงกลมสีเหลืองน่ารักน่ารักกลายเป็นไอคอนของวงการเกม และเป็นเกมแรกที่มีสินค้าเกี่ยวเนื่องเช่น เสื้อตุ๊กตา และของสะสมต่างๆ
ในช่วงเวลาเดียวกัน Donkey Kong ของ Nintendo ก็ถือกำเนิดขึ้นในปี 1981 พร้อมกับการเปิดตัวตัวละครที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Mario ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนนั้นเขายังชื่อ Jumpman อยู่เลย ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นมาริโอในภายหลัง เกมนี้ทำให้ Nintendo กลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการเกมไปเลยครับ
เข้าสู่ช่วงปี 1970 นะคะ ตอนนี้วงการเกมคอมพิวเตอร์เริ่มพัฒนาไปอีกขั้น จากที่เคยอยู่แค่ในห้องแลบหรือมหาวิทยาลัย สู่สิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็คือเกมอาร์เคดค่ะ อาจารย์คะ เกมอาร์เคดมันเปลี่ยนโลกของเกมยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนเยอะมากครับ เพราะก่อนหน้านั้นเกมอย่าง Tennis for Two หรือ Space War เนี่ย ถูกจำกัดอยู่เฉพาะในแวดวงนักวิจัยกับนักศึกษาวิศวกรรมเท่านั้น แต่เมื่อเข้าสู่ยุคอาร์เคดเราเริ่มเห็นเครื่องเล่นเกมที่ตั้งอยู่ในร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งข้างถนน ทุกคนสามารถหยอดเหรียญเล่นเกมได้ง่าย ๆ กลายเป็นความบันเทิงสาธารณะที่ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงได้ง่าย ๆ เลยครับ
แล้วเกมอาร์เคดเกมแรก ๆ ที่สร้างชื่อเสียงจริง ๆ คือเกมอะไรคะ
ต้องยกให้ Pong ของอาตาริในปี 1972 ครับ เกมนี้เป็นเกมตีปิงปองที่เรียบง่ายมากๆ ผู้เล่นแค่บังคับแถบเล็กๆ ทางซ้ายและขวาเพื่อรับลูกบอลที่กระดอนไปมา แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือมันทำให้ผู้คนหลงใหลกันมากๆ Pong คือเกมที่จุดประกายให้คำว่าวัฒนธรรมเกมเกิดขึ้น
ฟังดูง่ายมากเลยนะคะ แต่กลับสร้างกระแสได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เกมคอมพิวเตอร์หลุดออกมาสู่สังคมวงกว้าง หลายคนต่อคิวเพื่อเล่น Pong ร้านอาหารที่มีเครื่องเล่นนี้มักจะมีลูกค้าแน่นขนัด อาตาริผลิตและขายได้มากกว่า 8,500 เครื่องภายในปีเดียว และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ การเกิดขึ้นของเครื่องเล่นเกมอาร์เคดอีกนับร้อยเครื่องจากบริษัทต่างๆ ด้วย
โอ้โห แล้วเกมอาร์เคดถัดมาที่โด่งดังมีอะไรบ้างคะ
ต่อจาก Pong เราได้เห็น Space Invaders ของไตโตะในปี 1978 ครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมยิงเอเลี่ยนเกมแรก ๆ ของโลก ผู้เล่นจะควบคุมยานอวกาศเพื่อต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวที่เรียงแถวลงมาอย่างต่อเนื่อง Space Invaders กลายเป็นกระแสที่รุนแรงมากในญี่ปุ่น ถึงขนาดทำให้เหรียญ100 เยนขาดตลาดทั่วประเทศเลย เพราะคนแห่ไปหยอดเล่นเกมนี้
จริงเหรอคะ แค่เกมเดียวถึงกับทำให้ญี่ปุ่นขาดเหรียญ100 เยนเลยเหรอคะ
จริงครับ มีบันทึกไว้ว่าต้องเพิ่มการผลิตเหรียญ100 เยนเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการในช่วงนั้น Space Invaders เป็นเกมแรกที่สร้าง High Score System หรือระบบจัดอันดับคะแนน ทำให้ผู้เล่นเกิดแรงจูงใจที่จะเล่นซ้ำเพื่อทำลายสถิติของตัวเองหรือของเพื่อนๆด้วย
ฟังดูแล้วเป็นต้นกำเนิดของคำว่าติดเกมเลยนะคะ เพราะผู้เล่นอยากจะทำลายสถิติตลอดเวลา
<laughs> ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเกม Asteroids ของ Atari ในปี 1979 ซึ่งยานอวกาศจะต้องบินหลบและยิงดาวเคราะห์เล็กๆ เมื่อยิงดาวก็จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆ ทำให้เกมยากขึ้นเรื่อยๆ เกมนี้เป็นอีกเกมที่สร้างกระแสให้คนมาต่อคิวเล่นครับ
แล้วเกมอาร์เคดมีการพัฒนามากขึ้นในแง่ของภาพและเสียงไหมคะ
มากเลยครับ หลังจากเกมง่ายๆ อย่าง Pong และ Space Invaders เราก็ได้เห็น Pac-Man ในปี 1980 ซึ่งถือว่าเป็นเกมอาร์เคดที่ปฏิวัติวงการเลย เพราะนอกจากจะมีกราฟิกสีสันสดใสแล้ว Pac-Man ยังออกแบบมาเพื่อดึงดูดผู้หญิงด้วย ผู้เล่นควบคุมวงกลมสีเหลืองเพื่อกินจุดในเขาวงกตและหลบสี่ตัว ฟังดูง่ายแต่แฝงไปด้วยยุทธศาสตร์มหาศาลเลยครับ
แพ็กแมนนี่ถือว่าเป็นตำนานเลยนะคะ ดิฉันเคยได้ยินว่ามันเป็นเกมแรก ๆ ที่มีตัวละครที่ผู้เล่นจดจำได้จริง ๆ และมีสินค้าตามมาเยอะมาก เช่นเสื้อผ้าของเล่นและของสะสมต่าง
ถูกต้องครับ Pac-Man กลายเป็นสัญลักษณ์ของเกมในยุค 80 มีการผลิตตุ๊กตา เสื้อผ้า ไปจนถึงซีรีส์การ์ตูนที่ใช้ตัวละคร Pac-Man ด้วยครับ
ๆ แล้วถ้าพูดถึงเกมอาร์เคดที่สร้างปรากฏการณ์ทางเทคโนโลยีล่ะคะ
ต้องพูดถึง Dragon's Lair ในปี 1983 ครับ เกมนี้ใช้ Laser Disc Technology ทำให้ภาพกราฟิกในเกมสวยเหมือนดูการ์ตูนดิสนีย์เลย ผู้เล่นต้องกดปุ่มให้ตรงจังหวะเพื่อให้ตัวละครรอดชีวิต เกมนี้แตกต่างจากเกมอาร์เคดทั่วไปมากจนเรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีเลยครับ
โอ้โห
ถ้าให้พูดถึงแล้วเกมอาร์เคดนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง ๆ เลยนะคะ มันทำให้เกมกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยใหม่ และเป็นรากฐานให้คอนโซลในบ้านพัฒนาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เกมอาร์เคดคือเวทีทดลองขนาดใหญ่ที่ผลักดันทั้งเทคโนโลยี กราฟิก และแนวคิดการเล่นเกม ก่อนที่มันจะเคลื่อนมาย้ายจากร้านเกม เข้ามาสู่ห้องนั่งเล่นของผู้คนในยุคคอนโซลครับ
และนั่นเองค่ะ ที่ทำให้เกิดยุคถัดไปของเกมที่เราจะพูดถึงต่อในตอนหน้า นี่แหละค่ะ ยุคอาร์เคดที่สร้างความตื่นเต้นให้คนทั้งโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมเกมที่เราเห็นในปัจจุบัน
ตอนต่อไปเราจะไปดูกันว่าหลังจากตู้เกม อุตสาหกรรมเกมย้ายเข้ามาสู่ห้องนั่งเล่นของทุกบ้านได้อย่างไร กับยุคคอนโซล เกมสู่ห้องนั่งเล่นครับ
อย่าลืมติดตามตอนใหม่ได้ที่ BrainTalk Studio นะคะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ